เชื่อไหมคะว่ากาแฟเปลี่ยนไซส์ได้ ดื่มกาแฟทั้งทีก็ต้องเลือกที่ดีต่อรูปร่าง ปนันชิตาคอฟฟี่ X&S กล่องนี้สิคะ เคล็ดลับหุ่นดีผิวสวยสุขภาพดีแบบอิงฟ้า กาแฟทางเลือกใหม่ บำรุงผิว คุมหิว อิ่มนาน burn ดี ยิ่งดื่ม ยิ่งผอม และที่สำคัญหุ่นสวยปลอดภัย อร่อยเข้มข้นด้วยเมล็ดกาแฟอาราบิก้าแท้ 100% พรีเมียม 0%น้ำตาล 0%ไขมันทรานส์ 0%คอเลสเตอรอล สูตรลับกาแฟสาย burn ที่ใครก็ติดใจ กล่องนี้รวมสารสกัดที่ดีต่อร่างกาย ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญ ลดการสะสมไขมันที่สำคัญช่วยกระชับสัดส่วน ไฟเบอร์ช่วยคุมหิวอิ่มนาน และที่สำคัญยังช่วยเสริมสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อ บำรุงผิวเพราะมีแอลกลูตาไทโอนและอะเซโรลาเชอรี่ ปนันชิตาคอฟฟี่ X&S การันตีคุณภาพเพราะเป็นกาแฟขายดี 6 ปีซ้อน วันละ 1 แก้ว รับรองสวยครบจบเพียว